นี่ให้ทับแดงเลยนะ
ชุบเลยครับชุบเลย นี่ควันเลยควันขึ้นนะครับอู้ไฟติดเลยครับ ร้อนจัด ทีนี้แชร์ไปเลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกันแล้วกับรายการซากเบือยันเรือรบนะครับทางช่องธนวัฒน์สตูดิโอวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ซ่อมจอบนะครับหรือว่ามาตกแต่งจอบไหมนะครับ จอบเล่มนี้จ่ายงานมานานนะครับทำให้คมนั้นมันสึกร่อไปแล้วก็ทำให้จอบมันอ่อนนะครับเวลาไปซับโดนหินโดนเหล็กโดนอะไรที่มันแข็งๆนะครับมันก็จะทำให้ จอบของผมนะครับมันบิดเบี้ยวไป ทีนี้วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหา ในการทำให้จอบเนี่ยนะครับกลับมาจ่ายงานได้ ถึงว่าอาจจะได้ไม่เหมือนเดิมแต่ว่าก็จ่ายงานดีกว่าตอนนี้นะครับ และก็อีกอันนึงนะครับ ด้ามจอบของผมเนี่ยก็เรียกว่ามันแหลกว่าจอบมากเกินไปนะครับคือจะมีรถมาวิ่งค่ายในซอยนะครับซอยที่ในบ้านนี่แหละ ผมก็เรียกเขาซื้อแต่ว่าไม่ได้เอาจอบไปให้ดู ซื้อพิษมานะครับซื้ออาจจะไม่ได้ขนาดนะครับทำให้ด้ามจอบผมเนี่ยหลุดบ่อยนะครับแล้วก็เคยทำมาแล้วหลายรอบแล้ววันนี้ผมจะลองมาทำให้อีกทีนึง โดยการใช้เทคนิคง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำกันยังไงมั่ง เอาละครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะมาแต่งจอบก่อนนะครับโดยการใช้หินเจียนะครับเพื่อแต่งคมให้มันดูในสภาพที่ว่าดูดีกว่าเดิมนะครับ โดยการใช้ หินเจียเป็นหินเจียก็เรียกนะครับมีลายเบอร์ลายขนาดนะครับหินเจียเนี่ยผมไปเจอมาในร้านออนไลน์ใน Shopee มั้งบางทีก็ใน TikTok มั้งก็มีขายนะครับ สั่งมา5แผ่นเป็นจุดนี้จุดนี้ประมาณ5แผ่นนะครับมีลายเบอร์มีเบอร์ 2,000 เบอร์ 1,200 เบอร์ 1,000 เบอร์ 800 เบอร์ 400ที่วันนี้ผมจะเอาเบอร์ 400นะครับมาคัดมาแต่งจอบแลมนี้นะครับเขาบอกว่าหินเจียนะครับหินเจียแบบนี้ เบอร์น้อยๆเนี่ยจะยาบนะครับถ้าเบอร์สูงขึ้นก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับผมก็จะใช้กับหินเจียของ Hitachi เนี่ยนะครับ ไอตัวนี้นะครับตัวหินเจีย4 นิ้ว Hitachi เนี่ยผมซื้อมานานแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีถือว่าแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตาตีรูนะครับก็ไม่ได้ผลิตค่ายเลยนะ ก็จะเปลี่ยนไปอีกยี่ห้อนึงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะเอามาใช้กับงานของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์ร้านค้าที่ผมซื้อไว้นะครับ เอามาแนบไว้ใต้คลิปนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปคลิกซื้อกันดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเรามาแต่ง ตรงบริเวณคมเนี่ยนะครับแต่งไงคมเนี่ยมันเมื่อนะครับเสมอนะ ตามที่เราพอใจนะครับ อันนะครับขั้นตอนแรกนี่เรามาดูนะครับวิธีแต่งเอาท่านผู้ชมก็ดูไปตามคลิปเลยนะครับ แต่งอันดับแรกคือก็เรียกว่า หลบคมหรือว่าแต่งคมให้มันเมื่อก่อนนะครับ โดยการใช้หินเจียนี่แหละ พอเราแต่งคมให้มือแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาแต่งด้านล่างของคมนิดนึงนะครับ ทีนี้ในการแต่งคมจอบนะครับมันจะไม่จำเป็นที่จะต้องแต่ง ให้มันคมเหมือนมีดเหมือนมีดงอเหมือนพลาหรือว่าเหมือนข้อมีคมอื่นๆนะครับไม่จำเป็น เพียงแต่ว่าเราแต่ง ให้มันเกิดความใหญ่มันถึงกับว่ามันหน้าเกินนะครับให้มันบางนิดนึงแต่ว่าไม่ใจบางจนว่าไป เหมือนมีดมันได้ผลนั้นนะครับเวลาเราไปขุดดินขุดได้เนี่ยมันก็เสียรูปเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าเราจะ ไปมีการชุบแล้วและก็ตามนะครับ แต่งด้านล่างกล้องจอบนะครับประมาณ45 องศาแต่ก็ไม่จำเป็นต้องแต่งให้บางนะครับเพราะว่า มันเวลาขุดดินเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถือเกินไปนะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ว่าเราแต่งคมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำวิธีการชุบนะครับชุบจอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ คือตอนแรกนะครับผมได้ลอง ใช้ ไอ้ ก็เรียกว่าแก๊สนะครับแก๊สเป็นแก๊สกระป๋องนะครับ เพื่อที่จะเอามาล่นในคมจอบนั้นมันแดงแล้วก็มาชุบกับน้ำมันนะครับผมจะใช้น้ำมันเครื่อง เก่าๆนะครับที่เรา ถ่ายออกจากรถยนต์นะครับมา เป็นอุปกรณ์ในการชุบแทนน้ำนะครับเขาบอกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ดีว่า น้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องนี่จะทำให้จอบของเราเนี่ยไม่แข็งจนเกินไปนะครับคือการชุบเหล็กนะครับมันมีเทคนิคอยู่ว่าถ้าหากว่าชุบใน ความร้อนที่เหมาะสมพอดีทำให้จอบของเราเนี่ยไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นจอบเป็นไรผลเนี่ยถ้าเกิดว่าแข็งเกินไปก็ไม่ดีนะครับทำให้จอบเนี่ยนะครับมันแตกมันบินมันคมเกินไปนะครับมันกล้าเกินไป ผมก็ลองใช้ น้ำมันนะครับน้ำมันในการเอามาชุบนะครับ ครั้งแรกนะครับผมทดลองใช้เผาโดยใช้แก๊สกระป๋องนะครับ แล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาก็เรียกว่าวัวฝู ว่าเวลาเราเผาเนี่ยมันจะมีความแรงของเปลวไฟนะครับ จริงๆหลักๆแล้วผมซื้อมาเพื่อที่จะเอามาไว้จุดพวกขยะเพื่อไว้จุดไฟไว้อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ผมเอามาทดลองในการเผาจอบนี่นะครับ แต่ว่าพอทดลองไปแล้วเนี่ยคือวันที่ผมทำเนี่ยครับผมทำนอกบ้านนะครับมันจะมีลมมีอะไรอยู่นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะ มาเผาให้มันแดงได้ตามที่เราคิดได้นะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมันไม่ได้หน้าไม่ได้กว้างเกินไปนะครับก็สามารถชุบได้เลยแต่ว่าครั้งนี้ผมทดลองแล้วนะครับมันไม่แดงนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีการไม่นะครับด้วยการใช้เตาถ่านนะครับเดี๋ยววิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ว่าผมได้เจียแตงแล้วก็ได้ทดลองจ่ายแก๊สหัวฝูในเป๋านะครับแต่บังเอิญผมทำข้างนอกนะครับ ความแรงความร้อนจากไอตัวว่าแก๊สนี่อาจจะไปเผาอันนี้แดงไม่พอนะครับแต่ว่าทีนี้เพื่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาเผากับเตาเลยนะครับเตาถ่านนี่ครับเตาถ่านอยู่นี่ตอนนี้ไฟกำลังติดแล้ว แล้วก็น้ำมันนะครับตรงนี้ นี่คือน้ำมันที่ผมจะชุบนะครับโอเคตอนนี้ไฟแรงแล้วนะครับซึ่งทีนี้ขั้นตอนการชุบนะครับผมก็จะใช้ ตัวนี้ เครื่องเป่าลมนะครับ จริงๆแล้วเตาเนี่ยเขาไม่ใช่ใช้แบบนี้นะก็จะมีเตาที่สำหรับการเผาเหล็กโดยเฉพาะแต่อันนี้ผมเอาไปใช้เตานี่ธรรมดาก่อนลองดูนะครับลองเป่าดู ทีนี้ช่วยด้วยการเป่าลมช่วยนิดนะ นี่เราเป่าดูฟังไปเลยครับตอนนี้ แต่ระวังดามนะครับดามจะไหม้ด้วย นี่ชุบอันนี้เลยนะครับ ชุบไปแดงเลยแล้วก็ลมเป่าลงไป นี่ครับแดงเลย นี่ครับเป่าเลยเป่าเลย นี่ โอ้ท่านถูท่านถู โอ้ เริ่มแดงแล้วเริ่มแดงแล้วครับ แดงครับแดงเลยนะชุบเลยครับชุบเลย นี่ควันเลยควันขึ้นนะครับอู้ไฟติดเลยครับ ร้อนจัด ทีนี้แชร์ไปเลย งาน รอบนี้น่าจะคมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปจุบน้ำอีกทีนะครับ ทีนี้คิดว่าน่าจะ รอบนี้น่าจะแข็งนะครับ ฟังเสียงดูได้นะครับจอบเนี่ยเสียงดังแบบนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันแข็งมันจะดัง นี่เห็นไหมครับได้ยินไหม จะดังปิ้งปิ้งปิ้งถึงจะแข็งกว่าเดิม นี่ครับสัมผัสได้เลยว่าจอบแข็งกว่าเดิมเลย นี่ได้ละ ทีนี้จอบนี่คิดว่าน่าจะใช้ได้อีกนานนะครับ โอเคนะครับลองไปทำดูนะครับ นี่คือขั้นตอนในการแต่งจอบนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้อีกนาน หลังจากที่ว่าชุบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำดามกันไหมนะครับดามจอบนี้นะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าผมซื้อมา ไม่ได้ขนาดนะครับซื้อมาเล็กว่าตัวจอบมาเกินไปนะครับ คือดามจอบเนี่ยจริงๆแล้วเราซื้อมาเนี่ยเรามาต้องมาแต่งตรงหัวนี่นะครับตรง หัวที่ว่าจะใส่กับจอบนะครับเราต้องไปแต่งไหมคือหมายถึงว่ามันต้องใหญ่ว่าจอบนะครับแต่ว่าซื้อมานี่มันแหลกว่ามาอย่างแล้วเลยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะมาทำให้มันแน่นได้แต่ว่าผมจะมาแก้ปัญหาให้ดูวันนี้นะครับโดยการใช้ริมนะครับโดยการริมซ่องแห้งนะครับซ่องจุดนะครับขั้นตอนแรกก็ผมก็จะมาผ้าตรงจอบก่อนนะครับผ้าจอบตรงหัวของดามนะครับผ้าให้มันเกิด ช่องว่างขึ้นมา เพื่อที่จะมาใส่ริมนะครับเพื่อใส่ริมทำไมนะครับใส่ริมจอบเนี่ยเผื่อให้มันจอบตัวดามจอบนี่มันก็ย้ายออกมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะผ้าด้านไหนนะครับผ้าซ่อง คือสามารถผ้าได้ทั้งสองแบบนะครับจะด้าน แนวกระนานครับตัวจอบหรือว่าจะผ้าแนวตั้งก็ได้นะแล้วแต่ นี่ผมจะทดลองที่จะทำริมขึ้นมานะครับผมไปหาเศษไม้มา เพื่อที่จะมาทำริมไหมนะครับ ไม้ทุกวันนี้ก็เริ่มหายากนะครับเศษไม้เศษได้ท่านผู้ชมก็สามารถเก็บไปได้เวลาเราไปเจอมา ไม้นี่แนะนำว่าต้องเป็นไม้ที่เนื้อแข็งพอสมควรนะครับ ถ้าเนื้อนิ่มๆเนี่ยมันตอกเข้าไปไม่เข้า ผมก็จะเล่าแบบนี้นะครับเล่า ทำแบบนี้นะครับง่ายๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ฝีมือของแต่ละคนนะครับว่าจะทำไอ้ถ้วยได้เป็นปื้อมั้งนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะจ่ายยางในรถเครื่องนี่แหละมาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คือการใช้ยางรถเครื่องนี่นะครับก็ข้อดีของเขาก็คือมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็สามารถทำให้ดามจอบกับตัวจอบนี่นะครับ ยึดติดกันแน่นมากขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดได้ง่ายกว่าเดิมนะครับแต่ก็เอาลิ่มเดิมนะครับตอกกันไปก่อนนะครับ วิธีตอกนะครับจริงๆแล้วก็ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับเวลาจอบเนี่ยเราจะไม่ให้มันก็เรียกว่าภาษาตายก็เรียกว่าชอนจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ให้มันตั้งฉากกับ ตัวผืนดินกับดามจอบนะครับไม่ให้มันตั้งฉาก ถ้าตั้งฉากนี่มันก็เรียกว่ามัน เวลาเราขุดเราอะไรเนี่ยมันจะไม่ตักนะครับไม่ตักมันไม่ช่วยขุดอะประมาณนี้ผมอธิบายไม่เป็นนะครับ ทีนี้เราก็หาสถานที่หรือว่าปืนปูนปืนไรปืนต่อไม้อะไรแบบนี้มาตอกให้มันแน่นนะครับ ตอกให้ข้าวแน่นสุดๆนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาผมก็เอาลิ่มที่ผมทำไว้เนี่ยครับมาใส่ตรงที่เราผ้าไปนะครับ เนี่ยครับตอกมันอย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่านี่ผมไม่ได้ตัดตรงไอ้ลิ่มเนี่ยให้มันเมื่อจริงต้องให้ตัดให้เมื่อนะครับ ผมลืมตัดไปนะครับจริงต้องให้เมื่อเวลาเราไปตอกกับไม้กับปูนอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่ มันจะได้ตอกได้ง่ายขึ้นนี่ผมเอามาต่อไม้นี่แหละตอกลงไปนะครับ จริงๆแล้วตอกก็ได้ดีนะครับเราต้องตอกให้มันเข้าให้ลึกสุดๆเลย ยิ่งลึกเท่าไรยิ่งแน่นนะครับ แต่นี่ถือว่าได้แล้วตัดลองดูแล้วมันแน่นพอสมควรนะครับส่วนที่เหลือเรามาตัดแต่งได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่ว่าเราตอกอัดนะครับเป็นที่พอใจแล้วหรือว่าเราคิดว่ามันแน่นพอแล้วนะครับเราก็จะมาแต่ง ส่วนที่มันเกินอย่างเช่นว่าย่างในแล้วก็ไม้ที่เราตอกเข้าไปนะครับถ้ามันเกินเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าท่านผู้ชมยังไม่มั่นใจว่าริมของเราเนี่ยแน่นพอหรือยังนะครับถ้ามันริมมันเลื่ออยู่เนี่ยก็ลงไปใช้สักพักดูก่อนนะครับถ้ามัน โยกเยกเราก็ตอกเข้าไปไหมนะครับหลังจากนั้นก็ ในเมื่อมันสมบูรณ์แล้วเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำด้ามจอบหรือการชุบจอบไหมนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม สนใจนะครับลองไปทำดูนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับส่วนอุปกรณ์นะครับหรือว่าเครื่องมือถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่มีนะครับผมก็จะนำเอามาแนบไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจก็ลองไปคลิกซื้อ แล้วก็มาลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสก็ซื้อไหมนะครับซื้อจอบไหม ถ้าเป็นผมนะครับผมคิดว่ามันมีอยู่แล้วเราก็เอานำกลับมาใช้งานไม่ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องไปซื้อไหมตอนนี้แล่มันก็ไล่ตังค์อยู่นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็ลองไปทำดูนะครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ